สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มีของมาส่งอีกแล้ว วันนี้มีของมาส่งอีกแล้วค่ะ จริงๆมาส่งตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นแล้วแม่กิ่งยุ่งๆยังไม่ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตา ก่อนอื่นแม่กิ่งต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ คุณตาคุณยายหมอท่านสั่งอาหารมาให้เด็กๆสองโหลเลยค่ะ อันนี้เป็นอาหาร ของเรยอนคานินที่สำหรับบำรุง บำรุงค่ะ ก็แม่กิ่งก็จะเอาให้เด็กๆกินแล้วก็เอาให้ แม่แมวกินเนาะเอาให้สายลุง ไหนไหนสายฟ้าอยากมาเช็คของเหรอลูก สายฟ้าอยากมาเช็คของใช่ไหม อาชัดตุนชัดตุนมาเช็คของแล้วลูกมา เมื่อกี้ก็อยู่นะคะไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วสตูนของเรา มามามาสายฟ้ามาเช็คของลูก อย่าอย่าทำอะไรน้องนะลูกนะ สายฟ้าเขาไม่ทำนะคะแต่ว่ามีแต่น้องๆแกล้ง น้องๆแกล้งเขาวันเนี้ยเท่าที่แม่กิ่งสังเกตดูอ่ะน้องพยายามที่จะเข้ากลุ่มเล่น พยายามที่จะเข้ากลุ่มเล่นกับคนโน้นคนนี้แต่ว่าก็ยังไม่มีใครเล่นกับเขา และแม่เดินไปไหนเขาก็เลยต้องวิ่งตามแม่ค่ะ เข้าหาสตูลสตูลก็ยังไม่เล่นด้วย น้องก็เป็นแมวที่น่ารักดีค่ะตอนนี้ คืออยู่เป็นน่ารักไม่เกเร ขี้อ้อนด้วยค่ะ เจ้าเสือน้อยของเรา แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองเสมอมา แม่กิ่งก็ขอให้คุณตาคุณยายหมอท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญขาดไม่ได้ ก็ขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ และนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งค่ะที่ได้ที่ท่านได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองเช่นกันค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์เช่นกันนะคะคุณเอกสิทธิ์ได้สั่งอาหารคาร์ลอตของอาหารเปียกมาให้เด็กๆสองกล่องค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ได้เมตตา แม่กิ่งก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ คนสวยของเราหนีไปบ้านหลังน้อยแล้วค่ะ หนีเข้าไปอยู่ในบ้านสีชมพูละ หอมกันหอมกันอุ้ยหอมกันกับพี่ทองมณี เวลาเห็นเด็กๆเขาหอมกันรักกันรู้สึกอบอุ่นใจค่ะ คนเห็นคนดูก็ชื่นใจ อิ่มเอมใจที่เห็นลูกๆรักกันหอมกัน ยิ่งยิ่งแม่กิ่งเป็นคนที่เลี้ยงพวกเขาแล้วเห็นพวกเขารักกันยิ่งรู้สึก รู้สึกดีใจค่ะมีความสุข ยิ่งเวลาบางครั้งแม่กิ่งไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นเอ่อเด็กๆเขาเล่นกันหยอกกันหอมกันโอ้สารพัดอาการค่ะ แม่กิ่งจะเห็นเองแม่กิ่งก็จะมีความสุข ก็ เป็นบุญอย่างหนึ่งค่ะที่เด็กๆเขารักกัน ก็ถึงแม้จะมีทะเลาะกันบ้างก็ไม่เป็นไร ทะเลาะกันก็ส่วนน้อยค่ะ ใช่ไหมคนสวย คนสวยใช่ไหมลูกอุ้ยท่านอนแม่เสือน้อยเนี่ย เสือน้อยของแม่เนี่ยท่านอนเนี่ย สายลุง ดูนะคะ นั่งมองแม่ คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยเอาแต่นั่งจ้องอยู่นั่นแหละ ฮะ เอาขนมเลียให้กิน ก็ไม่รู้จะเกลียเอาเอาติดปากก็ไม่มีขู่ไม่มีอะไรนะคะ แต่ไม่รู้จะเกลีย คนอะไรนิ่งจริงๆเลยค่ะนิ่งมากๆสำหรับแม่สายลุงของเรา จะค่อยๆผูกมิตรไปเรื่อยๆค่ะก็เดี๋ยวคิดว่าไม่นานเพราะว่าดูแล้ว น้องไม่ดุร้ายเลย น้องไม่ดุเลยเพียงแต่ว่าแม่ยัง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 กล้าๆกลัวๆอยู่ แม่กิ่งก็ไม่ค่อยเก่งทางเรื่องนี้เท่าไหร่เนาะเรื่องจับแมวเท่าไหร่ ก็เลยกล้าๆกลัวๆอยู่ก็เลยยังไม่กล้าลูบน้องจับน้องมาอุ้ม แต่ค่อยๆผูกมิตรเอาขนมให้กิน ถึงแม้แต่ยังไม่กินค่ะถึงแม้แต่ยังไม่กินแต่ว่า ก็ไม่มีขู่ไม่มีตบก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ สำหรับแม่สายลุงของเรา ลงไปหาลูกได้แล้วลูกไปไป สายลุงลงไปหาลูกได้แล้วนะ หนีหนีขึ้นมานอนหนีลูกขึ้นมานอนข้างบนค่ะ พักผ่อนแต่ช่วงเวลาที่เขาให้นมลูกเขาก็ลงไปหาลูกเขานะคะ เอ๊ะ อันหนุ่มน้อยล่ะลูกหืม สายฟ้าล่ะลูกสายฟ้าเอ๊ สายฟ้าเมื่อวานนี้มีอ้วกนะคะคิดว่าน้องน่าจะ แพ้วัคซีนค่ะ แพ้วัคซีนน้องก็เลยอ้วกแต่ว่าแม่กิ่งก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แล้วก็เอายาก้างปลาให้กินก็ดีขึ้นแล้วค่ะ วันนี้เริ่มมีเสียงแอะแอะอ้อนแม่ได้ละ สายฟ้าของเรา อยากออกไปเล่นข้างนอกเหรอลูกฮะอ่ะเดี๋ยวแม่ให้ออกนะสายฟ้ากินข้าวก่อนสิลูกสายฟ้ากินข้าวก่อน นะลูกนะ น่ารักอยู่เป็นค่ะสายฟ้า โชว์หน้าหน่อยลูกโชว์หน้าให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เห็นความหล่อของหนูหน่อย นะนะ นะสุดหล่อเนี่ยเอ้ยหน้าเล็กๆเนี่ย เอ เสือเนี่ยเสือน้อย เรามาตามดูพี่ๆช่วยแม่เลี้ยงน้องดีกว่าค่ะ อาชาตุนชาตุนชาตุนช่วยแม่เลี้ยงน้องนะลูก นั่งมองน้องนะคะเริ่มเริ่มไม่วิ่งหนีน้องละ เมื่อกี้รอบรอบหนึ่งพี่ทองก้อนรักน้องมากกอดน้องน่ารักมากๆค่ะ พี่ทองก้อน อ่ะพี่ทองก้อนเลี้ยงน้องลูกช่วยแม่เลี้ยงน้องเร็วๆรักน้องนะลูกรักน้องรักน้อง อ่ะวิ่งตามลูกวิ่งตามวิ่งตามพี่ทองก้อนเร็ว เร็ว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 วิ่งตามพี่ทองก้อนดูดู <laughs> พี่ทองก้อนน่ารักมากๆเลยค่ะดูรุ่นนี้ดูลักษณะแล้วพี่ทองก้อนน่าจะช่วยแม่เลี้ยงค่ะ ชาตูนเอาไหมลูก ชาตูนด้วยไหมชาตูนช่วยแม่เลี้ยงน้องด้วยไหมลูก ฮะ ชาตูนช่วยแม่เลี้ยงน้องด้วยไหมลูกเอาไหมเอาไหม เอาไหม แล้วไหนกลุ่มนี้ล่ะลูกไหนไหนตรงนี้ล่ะ ตรงนี้พี่ทองมั่น อ่ะออกมาสำรวจกันลูกเร็วๆออกมาออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว มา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 พี่ทองก้อนพาน้องออกมา เร็วลูกเร็ว เอา เดินหนีเฉยเลยแล้วไม่ช่วยแม่เลี้ยงน้องเหรอลูกฮะ กินนมลูกกินนมเร็วๆ แม่เอานมกับอาหารให้กินนะคะ แต่กลัว ดูดูพี่ทองแท่งพี่ทองแท่งหอมน้อง เดินมาหอมน้องพี่ๆก็ทยอยกันเดินมาหอมน้องค่ะ ดูสตังวิ่งตามสายฟ้า <coughs> โทษค่ะ อุ้ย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 ใครมากัดขาแม่เนี่ย ฮะ ดูนะคะ มากัดขาแม่เอาปีนปีนปีน จะปีนขาแม่เหรอลูกฮะ สตางค์วิ่งตามพี่เขาทำไมอะลูกฮะ เออน้องตัวเองนะลูกมีการขู่น้อง สายฟ้ามีการขู่น้องปะหน้ากันเมื่อกี้นี้ ตามแม่ตามแม่ ตามแม่ทำไมล่ะลูกฮะ ฮะ ตามแม่ทำไม คนสวยเนี่ยตามแม่ทำไมลูก ฮะตามแม่ใต้ๆเลย เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนดีแม่ มันกว้างจังเลย พวกหนูจะไปไหนดี เด็กๆเดินมาถึงข้างหน้าแล้วนะคะ ส่วนสายฟ้าของเราก็มารวมกลุ่มกับพี่ๆค่ะ อ่ะไปไหนไปไหนไปไหนเด็กน้อยไปไหน อ่ะเด็กน้อยไปไหน ไม่ขู่พี่ๆนะลูก แต่เดี๋ยวก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะดูลักษณะแล้ว ดูลักษณะแล้วไม่ยากเลยสำหรับสายฟ้านะลูกนะ อืมนั่งนั่งรวมกลุ่มกับพี่ๆลูกกับพี่ๆน้องๆนะลูกนะ นะ สายฟ้าจะได้คุ้นชินกับพี่ๆไงลูก พี่ๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรน้องนะคะไม่ได้ทำอะไรสายฟ้า แต่ตอนนี้มิวน้อยของเรา ออกเที่ยวไกลแล้วลูกออกเที่ยวไกลแล้วออกมาถึงหน้าบ้านเลย ออกมาถึงโซนข้างหน้าเลยนะ ไหนไหนกลุ่มนี้อยากเข้าหาแม่เหรอลูกอ่ะป่าป่าแม่เอาเข้าแม่เอาเข้า เข้าหาแม่นะลูกนะ สามคนเข้าไปหาแม่แล้วนะคะแต่เจ้าตัวน้อยคนนี้ ไม่ยอมเข้า สายลมแน่ๆเลยเนี่ยใช่ไหมลูกโอ้ยสายลมไม่ยอมเข้าเหรอลูก ออกสำรวจค่ะตัวแค่นี้ ออกสำรวจทั่วเลย เดินทั่วบ้านเลยค่ะ แม่เขาลงมาให้นมลูกแล้วนะคะ เวลาเขาให้นมลูกเขาก็จะนอนท่านี้ค่ะ